แล้วอีกอันหนึ่งก่อนจะให้ไปใส่เสื้อ ชอบผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงฝรั่ง คิดดีๆคิดดีๆ คิดดีๆก่อนจะตอบคิดดีๆก่อน
เออ แล้วแต่ช่วงครับแล้วแต่ช่วงครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแล้วแต่ช่วงแปลว่าอะไร
แล้วแต่จังหวะครับ
ฮะ
แล้วแต่แล้วแต่โอกาสครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ได้ครับ
หมายความว่าไงถ้าอยู่ไทยก็ชอบหญิงไทยอย่างนี้เหรอสมมติว่าอยู่บาซ่าก็จะชอบผู้หญิงสเปนอย่างนี้เหรอ ประมาณนั้นอย่างนี้เหรอหรือยังไง ไม่มีสเปคอะไรเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับถ้าชอบก็คือชอบครับ
เอ็ดยา ฮะ ต้องถามคำถามยัง
ครบแล้วครับ
เราเอาเสื้อมาให้คุณด้วยนะคะเสื้อใหม่นะคะเห็นยังเห็นยัง เสื้อตัวนี้นะคะมีคนเขียนให้กำลังใจแบงค์เล็กเยอะมากเลยเป็นลายเสื้อเสื้อตัวนี้เราเรียกว่าเสื้อเรามีเรา เรามีเราเจอซี่นะคะอันนี้ยังไม่มีใครได้รีดเบอร์นี่เลยมีสุพนัทเนี่ยรีดให้ก่อนเลยอ้าวใส่ค่ะ ใส่ค่ะให้ใส่เลย
ครับ
ใส่ตรงนี้เลยเหรอ
ก็ต้องตรงนี้แหละครับก็ต้องตรงนี้แหละครับ
คุณไม่ไปเข้าห้องน้ำไปฉี่เฉยเลยเหรอคุณไม่ปวดฉี่เลยเหรอ
เดี๋ยวให้พี่ๆออกไปก่อนก็ได้ครับให้พี่ๆออกออกจากห้องก่อนได้ไหมครับ
ฮะ ฮะ เอาที่ตัวพันไว้พันตัวไว้แล้วมันจ้องอยู่เนี่ยจ้องอยู่เนี่ย
พี่อาร์มไม่ออกเลยเหรอพี่อาร์มไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ออก
ไม่ออกเลยเหรอ
เหลือพี่ไว้คนนึง
อ๋อ
ออกไม่ได้
เดี๋ยวผมดูกัน
เออน่ะซื้อไว้เออแหละ เอาไม่อายนี่หว่าไม่อายนี่หว่า
ผมใส่กางเกงอยู่ครับ
จริงๆอ่ะแม่แบงค์เขากลับไป ศรีสะเกษตั้งแต่วันที่หกแล้วนี่วางแผนมาเมื่อวานนี้เพื่อจะมาเปิดประตูบ้านให้ ให้ความร่วมมือดีมาก
เห็นแล้วครับ
อ่ะรอยังโอเครอได้เนี่ยเราสัมภาษณ์ตรงนี้แหละ ไม่ข้างล่างข้างล่างแล้วตรงนี้แหละ อ่ะตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยสบายสบายแหละเออเพราะว่าแฟนบอลน่ะ บอกให้มาสืบเรื่องแบงค์เล็กใช่ไหม นี่วางแผนกับแม่แบงค์เลยนะ จริงๆอะแม่แบงค์กลับไปตั้งแต่วันที่หก
ผมผมงงอยู่ครับ
ว่า
เมื่อวานอยู่ๆแม่แม่มาบ้านปกติต้องแบบโทรมาก่อนว่าจะจะมาบ้านอะไรเงี้ยแม่แต่อยู่ๆก็โผล่มาเลย
เออ อืม อืม เออแล้วไม่สงสัยเหรอ
ผมก็ ผมก็ตกใจครับตอนแรกแม่ก็บอกจะมาแบบทำเสื้ออะไรเงี้ย
เออ เออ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 
ผมบอกไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ยแม่บอกต้องมีต้องมีอะไรแน่ๆแม่พิรุธเยอะจัด
เออ แม่พิรุธเยอะจังทำไมคุณแม่ทำพิรุธแบบนี้ล่ะ จริงเหรอมีพิรุธเหรอ
ครับ
ฮะ
หนูไม่เนียนค่ะหนูไม่เนียนค่ะ
อ่ะแล้วแล้วสงสัยแม่ไหม
สงสัยครับ
สงสัยแล้วคิดว่ายังไง
ผมก็คิดว่ามันต้องมีอะไรอ่ะแม่แต่แบบ
เออ ยังคิดไม่ออก
โอ้โห โอ้โหอันนี้แม่มาถึงก็บ้านมาห้องเลยมามาปลุกเลย
ฮะ แม่วางแผนวันนี้แบงค์มีคิวรักษาสิบโมงใช่ไหม
ครับ
มีคิวกายภาพสิบโมงใช่ป่ะเออแม่ก็บอกกายภาพว่าเฮ้ยเลื่อนแบงค์ไปเลยบอกว่า
ใช่ใช่ครับ
แม่จะเข้าไปกายภาพให้เลื่อนแบงค์ไปสิบโมงครึ่ง แล้วก็วางแผนสองต่ออีกบอกพี่ยาว่าถ้าแบงค์นัดมาเล่นเวทนะก็บอกว่าแม่จะเข้าไปเล่นเวทตอนเช้าเพราะว่าถ้าแม่ไปแบงค์ก็จะได้ไม่เข้าไป
ใช่
เออบักแล้ว
พี่พี่ยาก็บอกเมื่อวานพี่ยาบอกว่า
ฮะจริงเหรอว่าพี่ยาเว้ย
อ่ามาตอนมาเข้ายิมตอนบ่ายก็ได้อะไรเงี้ยผมก็บอกเอ๊ะ
เออ
ปกติก็เข้าตอนเช้าตลอดอะไรเงี้ยอยู่ๆมาบอกตอนบ่าย
เออ
เขาบอกว่าแม่จะเข้าไปไง
อืมใช่ไงเพราะแม่วางแผนไว้หมดแล้วคือแผนของเราคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้แบงค์ตื่นเพราะเราเช็คมาแล้วว่าคุณจะเข้าไปแคมป์สิบโมงอ่ะเก้าโมงคุณตื่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาก่อนเวลาแล้วรู้ไหมวันนี้แม่ตื่นตีห้ารู้มาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเข้าส้วมมาเนี่ย เออ
ครับ
เออเพื่อจะมาบุก บ้านคุณสุพนัทโดยเฉพาะแล้วไม่ได้บุกธรรมดาแบบบุกแบบมาบนห้องกะแบบโหกะว่าผมนี่ ยุ่งกว่านี้อีกนะ ผมมันไม่ค่อยยุ่งอ่ะนะเออจริงผมไม่ต้องแบบยุ่งๆเลยนะ
อืม ครับ
เออ
พอดีแบบเรียบร้อยนิดนึงครับ
<laughs>
ตื่นมาก็หล่อเลย
อ๋อตื่นมาก็หล่อเลยโอ้โห โอ้โห อ่ะถามก่อนเลย ถามเยอะมากเลยจริงๆอ่ะที่แฟนถามมานะเป็นแบบเกือบพันคอมเมนต์เนี่ยไม่มีเรื่องอะไรเลย มีแฟนหรือยังคะมีแฟนหรือยังคะ